เราต้องเปลี่ยนจากทัศนคติที่ว่าคนพิการเองนั้นเป็นคนที่ ไม่ควรที่จะได้รับสิทธิ์หรือว่าเป็นคนที่ด้อยกว่าคนปกติโดยทั่วไป แต่เราจะต้องให้สิทธิกับเขาอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิทธิการได้รับการจ้างงานจากผู้ประกอบการสิทธิในการเรียนนะคะ แล้วก็สิทธิในการใช้ชีวิตจะต้องเหมือนพลเมืองคนปกติทั่วไปค่ะ นอกจากการที่จะให้ศูนย์ในการเรียนรู้นะคะ การออกแบบอาคาร การออกแบบการคมนาคมการเดินทางทุกอย่างค่ะ เราก็จะต้องคำนึงถึงคนพิการด้วย ว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรในการเดินทางไปแต่ละที่เองก็ตาม เพราะว่าคนพิการเองค่ะ เขามีต้นทุนที่จะต้องใช้มากกว่าพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เขาไม่สามารถที่จะขึ้นรถประจำทางได้เขาต้องใช้แท็กซี่นะคะ หรือแม้แต่การที่จะขึ้นอาคารต่างๆ เข้าห้องน้ำเองก็ตาม ถ้าหากว่าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการนั่นถือเป็นความบกพร่องของทางภาครัฐที่ไม่ใส่ใจและดูแลพวกเขา สิ่งเหล่านี้พรรคเพื่อไทยเรามีแนวคิดที่จะต้องปฏิบัติให้ได้จริง และทุกสิ่งที่เป็นนโยบายออกไปนั้นจะต้องคำนึงถึงมาตรการพิเศษที่มีให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยค่ะ นั่นคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะทำและเรามีแนวทางไว้หมดแล้ว ซึ่ง